สวัสดีค่ะ ใครๆก็ทำได้ วันนี้พบกันกับ อี พี สาม ของการแบ่งปันแห่งศรัทธา ที่ทางเชนย่าจะมาแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ตรง ว่าการปฏิบัติตามศาสตร์ตามคลื่นบารมีของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญทำแล้วได้ผลจริงๆหรือ และมีวิธีแก้อย่างไรได้บ้าง การแบ่งปันประสบการณ์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ได้ตัดสินใจแล้ว และได้ปฏิบัติสวดมนต์ตามแนวทางตามศาสตร์ของหลวงปู่ดู่ที่ต้องสวดพระคาถามหาจักรพรรดิและต้องมีการอธิษฐานจิต เมื่อทำแล้วจะปลอดภัยหรือไม่ สวดแล้วได้ประโยชน์มากมายจริงๆหรือ การปฏิบัติตามศาสตร์ตามคลื่นบารมีของหลวงปู่ดู่ท่าน จะต้องมีความพร้อมทั้งกายและใจ บวกกับความตั้งมั่นที่มีความศรัทธาอย่างแท้จริงต่อองค์หลวงปู่ดู่ท่าน อย่าทำเพียงเพราะว่าเห็นคนนั้นคนนี้บอกมาว่าทำแล้วดีนะ ก็อยากทำบ้าง หรือทำตามกระแส เพราะเห็นคนอื่นทำแล้วเกิดผลดี หรือทำให้มีโชค ร่ำรวย ตามคำบอกกล่าวเท่านั้น ถ้าผู้ใดที่จะมาสวดและปฏิบัติเพื่อหวังเพียงแค่ต้องการโชคลาภเงินทอง แต่ใจนั้นไม่ได้ศรัทธาเลย ใจก็จะไม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือล้มเลิกได้ตลอดเวลาโอกาสในการที่จะบันทึกความดี สร้างบารมีก็จะต้องหยุดลงอย่างน่าเสียดายค่ะ ฉะนั้นก่อนลงมือทำ พิจารณา ไตร่ตรองให้ดีให้รอบคอบ ให้กายพร้อม ใจพร้อม และได้ศึกษาแนวทางวิธีการปฏิบัติให้เข้าใจอย่างดีแล้ว ก็เดินหน้าลงมือปฏิบัติได้ทันที ก็จะเกิดความก้าวหน้าในการปฏิบัติผู้ปฏิบัติก็จะมีความเพียรพยายาม สิ่งสำคัญ อย่าท้อ อย่าหยุดทำ ถ้าต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ ผลลัพธ์จะเร็วหรือช้า แต่ละบุคคลจะไม่เท่ากันนะคะกัลยาณมิตรและญาติธรรมทุกท่าน เราต่างทราบกันเป็นอย่างดีว่าการทำความดีนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก จะต้องเจออุปสรรค เจอบททดสอบมากบ้าง น้อยบ้าง แตกต่างกันไป มารไม่มี บารมีไม่เกิดค่ะ การสร้างสมบุญบารมีให้ต่อเนื่อง ระหว่างเดินทาง เราต้องพร้อมสู้กับกิเลสต่างๆ เราคือกองทัพธรรมค่ะการที่เราสู้กับกิเลสได้นั้น บุญบารมีก็จะเพิ่มพูน สะสมทุกครั้ง และบุญที่เพิ่มขึ้นนั้น ก็จะเป็นสิ่งที่ป้องกันภัยให้เราได้อย่างดีที่สุด เดินหน้าต่ออย่างอาจหาญนะคะ สู้เพื่อทำ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ขอเป็นกำลังใจ ขอส่งพลังกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะยุคปัจจุบันนี้ สถานการณ์โลก ยุ่งยาก เดือดร้อนกันไปทั่วทั้งโลก ต้องประสบพบเจอ ทั้งภัยธรรมชาติ โรคระบาด ภัยจากมนุษย์ด้วยกันเองต่างๆมากมาย เป็นยุคที่เราต้องเตรียมพร้อม เพื่อรับสถานการณ์ เหตุการณ์ร้ายๆต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่ออยู่ให้ได้อย่างปลอดภัย อีกทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้เมตตา บอกให้เรา ได้รับรู้รับทราบว่ายุคนี้ปัจจุบันตอนนี้โลกทั้งสามได้เปิดทั้งหมดแล้ว โลกทั้งสามคือเทวโลกหรือสวรรค์และมนุษย์โลกและอบายภูมิเปิดถึงกันหมดแล้ว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเราท่านทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลายต้องประสบพบเจอกับเรื่องร้ายๆหรือเรื่องราวแปลกๆมากมายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้เตรียมกายใจให้พร้อมเพื่อจะได้รับมือกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะมาถึงตัวอย่างมีสติ เพื่อจะได้นำพาตัวเองและครอบครัวให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยได้อย่างดี เรื่องราวที่จะแบ่งปันนี้จะช่วยชี้ให้เห็นตามความเป็นจริงกับประสบการณ์ที่จะมาแบ่งปันให้ญาติธรรมและกัลยาณมิตรทุกๆท่านได้เข้าใจอย่างชัดเจน เป็นตัวอย่างในการปฏิบัติตามศาสตร์ตามคลื่นบารมีของหลวงปู่ดู่ท่านนะคะ มนุษย์เราเกิดมาเพราะกรรม เกิดมาชดใช้เศษกรรม เกิดมาเพื่อสร้างกรรมใหม่ จะเลือกทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว คนคนนั้นต้องเลือกเองทั้งสิ้น การมาใช้เศษกรรม มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี และต้องส่งผลแน่นอน และจะต้องรับผลกรรมนั้นอย่างแน่นอน จะช้าหรือเร็ว เท่านั้นเอง ถ้ากรรมดีส่งผลก่อน ชีวิตก็จะเพรียบพร้อมมีความสุขทุกด้าน ถ้ากรรมไม่ดีส่งผลก่อนก็จะพบเจอแต่เรื่องเดือดร้อนต่างๆ ไม่มีความสุขทุกข์ทรมานทั้งกายและใจ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ ใจของเราต้องพร้อมและยอมรับให้ได้ ยิ่งปัจจุบันตอนนี้ในเมื่อโลกทั้งสามเปิดทั้งหมดแล้ว กรรมดีไม่ดียิ่งส่งผลเร็วมาถึงมนุษย์เร็วขึ้น มาเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวหรือตั้งรับไม่ทัน ถ้ากรรมดีส่งผลก็ร่ำรวยทันตา กรรมไม่ดีส่งผลไม่ล้มละลายก็พิการหรือถึงแก่ชีวิตก็เป็นไปได้ ต้องเจอแต่เรื่องร้ายๆต่อเนื่อง สิ่งนี้เป็นหนึ่งเหตุผลที่สำคัญที่เป็นความจริง เกิดขึ้นจริง มีผลต่อมนุษย์จริงๆ ฉะนั้นถ้าเราฝึกและบันทึกบุญอยู่ในคลื่นบุญคือการสร้างเหตุที่ดีให้เกิดขึ้น จึงเป็นสิ่งสำคัญ คือการเตรียมความพร้อมในการรับมือ ณ บัดนี้จะขอแบ่งปันประสบการณ์ให้ญาติธรรมและกัลยาณมิตรทุกๆท่านได้รับทราบ และขอเป็นหนึ่งเสียงที่จะยืนยันว่าทำจริง รับรู้ได้จริงค่ะแต่จะช้าหรือเร็วเป็นไปตามเหตุปัจจัย แม้ว่าจะใช้ใจที่ตั้งมั่นและศรัทธาไม่หวั่นไหว มุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริง ไม่ว่าสิ่งที่เราประสบพบเจอจะหนักสักเพียงใดก็ตาม เราต้องตั้งสติและปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ต้องไม่หยุดปฏิบัติ และห้ามท้อกลางคันนะคะ การปฏิบัติตามศาสตร์ตามคลื่นบารมีของหลวงปู่ดู่ คือการสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิและมีการอธิษฐานจิตและบันทึกบุญเพื่อส่งคลื่นความดี ใช้จิตของเราให้อยู่กับคลื่นบุญ พลังบุญให้ได้ตลอดต่อเนื่อง การปฏิบัติต้องใช้ระยะเวลา ต้องใจเย็นๆ ปฏิบัติโดยไม่คาดหวังอะไร สวดไปปฏิบัติไปเรื่อยๆ และทุกครั้งที่สวดก็ต้องนึกถึงหลวงปู่ดู่ท่าน หรือดูภาพของหลวงปู่ท่าน เพื่อเป็นการน้อมจิตขอบารมีของหลวงปู่ดู่ท่านมาให้ช่วยเรา และกำพระไว้ในมือ เพื่อเป็นเสาสัญญาณรับและกระจายพลังกระแสบารมีรวมของหลวงปู่ดู่ ขณะสวดคลื่นพลังบุญจะแผ่แสงสว่างออกมา ในขณะสวดเรากำลูกแก้วไว้ในมือ หรือกำพระแก้วทิพย์ไว้ในมือ จะรู้สึกรับรู้ได้ถึงองค์พระร้อนมากขึ้นเรื่อยๆ หรือรู้สึกว่าพระเคลื่อนไหวได้ หรือองค์พระทำให้รู้สึกตุ๊บๆที่ฝ่ามือ ขณะที่กำพระไว้ปกติธรรมดาทำให้เรารับรู้ได้ถึงองค์พระมีกระแสพลังบารมีรวมของหลวงปู่อยู่ที่องค์พระจริงๆค่ะ หรือภาพของหลวงปู่ท่าน เมื่อเราดูแล้วภาพเปลี่ยนไปมาได้ค่ะการสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิแล้ว รู้สึกสัมผัสทางกายทางใจได้ คือมาถูกทางแล้ว อย่าหยุดทำให้ปฏิบัติต่อเนื่องตลอด ไม่ว่าเราจะต้องรู้สึกมึนศีรษะร้อนวูบวาบที่ตัว เจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้ เราก็อย่าหยุดสวดนะคะ สวดไปเรื่อยๆ จนกว่าอาการปวดนั้นจะหายไป นั่นคือการที่เราได้ชดใช้กรรมที่ไม่ดีในขณะสวดพระคาถามหาจักรพรรดิเป็นสิ่งที่เราได้ใช้กำลังบารมีรวมของหลวงปู่ดู่ท่าน มาช่วยให้เราผ่านกรรมไม่ดีในขณะนั้นไปได้ และถ้ากรรมไม่ดีไม่ได้มาส่งผลกับเราด้านสุขภาพทางกายของเราอาจจะไปส่งผลในด้านอื่น เช่น เกิดปัญหาอุปสรรคต่างๆทางการเงิน การทำธุรกิจหรือร้ายแรงถึงชีวิตก็เป็นไปได้ทั้งสิ้น ขึ้นอยู่กับว่าเคยทำเหตุไว้เช่นไร ก็ต้องรับผลกรรมนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย เราปฏิเสธกรรมไม่ได้ แต่เราสามารถทำให้กรรมไม่ดีนั้นเกิดการอโหสิกรรมได้ การสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิโดยได้มีการตั้งจิตอธิษฐานไว้ก่อนแล้ว จะช่วยให้เกิดการอโหสิกรรมเร็วขึ้นได้ ถ้าจะให้เร็วกว่านั้น ก็อาราธนานิมนต์หลวงปู่ดู่ท่านมาช่วย เปิดโลกทั้งสาม ให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นได้ดู แล้วให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นได้อนุโมทนาน้อมรับบารมีรวมของหลวงปู่ดู่ท่าน แล้วส่งให้ดวงวิญญาณดวงนั้นไปเกิดในภพภูมิที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป หรือส่งให้ไปเกิดตามกำลังบุญและบาปของแต่ละดวงจิตที่ได้ทำมา สิ่งนี้เป็นวิธีทำให้เจ้ากรรมนายเวรให้การอโหสิกรรมกับเราได้ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ได้ผลค่ะมนุษย์เราเกิดมาหลายภพหลายชาตินับไม่ถ้วน การต้องชดใช้เศษกรรมจึงมีมาให้เราชดใช้อย่างต่อเนื่อง บางครั้งอาจจะทำให้รู้สึกท้อในชีวิต บางท่านหนักจนไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วก็มี เราอย่ายอมแพ้ ให้ตั้งสติให้มั่นคง ไม่โทษบทสวดมนต์ที่ทำให้เรา ได้บันทึกความดีหรือโทษสิ่งต่างๆมากมายรอบด้าน การทำความดีต่างๆนั้นเพื่อให้เราได้สร้างบารมีเพิ่ม ให้เราได้มีภูมิต้านทาน ได้สร้างเกราะป้องกันภัยให้กับตัวเอง เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตที่ผ่านมาแล้วได้ แต่เราสามารถสร้างเหตุที่ดี บันทึกความดีให้ต่อยอดไปเรื่อยๆ เพื่อให้เราผ่านจากการขัดขวางในการทำความดีของเจ้ากรรมนายเวรให้ได้ ถึงจะเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเราทำเหตุและปัจจัยต่างๆ สะสมไว้มิได้ขาด ทำให้ต่อเนื่อง เมื่อบารมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เราสามารถหลุดพ้นได้แน่นอนค่ะการปฏิบัติตามศาสตร์ตามคลื่นบารมีของหลวงปู่ดู่ท่าน ถ้าเรารู้วิธีการปฏิบัติสามารถช่วยเราได้จริงๆทุกๆด้าน เกิดประโยชน์ต่อตัวของผู้ปฏิบัติผู้สวดอย่างมากมาย ทั้งทางโลกและทางธรรม ผู้แบ่งปันแห่งศรัทธา ขอยืนยันค่ะ ทำจริง ได้ผลจริง เกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อผู้สวดจริงๆค่ะอีกหนึ่งวิธีที่ใช้ช่วยได้ ทำแล้วได้ผลจริง ถ้าการดำเนินชีวิตของเรามีสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเกิดขึ้น เช่น มีคนมุ่งร้ายต่อเรา หรือเจ้ากรรมนายเวรมาขัดขวางการทำความดี การทำประโยชน์ต่างๆ ไม่ยอมให้เราทำความดีได้สำเร็จ เพราะถ้าเรามีบุญเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะถอยห่างออกไปเรื่อยๆ เจ้ากรรมนายเวรก็เล่นงานเราไม่ได้ ถ้าเราไม่ต้องการให้ผู้ใดก็ตาม มารบกวน มาขัดขวาง การบันทึกความดี การทำประโยชน์ต่างๆของเรา เราต้องการบันทึกบุญ ด้วยการใช้รูปนามให้เป็นประโยชน์ ได้ต่อเนื่องอย่างดี ด้วยความราบรื่นและปลอดภัย ผู้แบ่งปันได้ทำตามการชี้แนะขององค์ครูหวี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้เคารพนับถืออย่างที่สุดอีกองค์หนึ่ง และผู้แบ่งปันแห่งศรัทธาได้ลงมือทำปฏิบัติจริงแล้วและได้ผลจริงๆจึงมาแบ่งปันเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อญาติธรรมทุกๆท่านได้ไม่มากก็น้อยเราสามารถใช้วิธีการอธิษฐานขออาวุธจักรพรรดิหรือจักรแก้วมาครอบตัวเราไว้เพื่อรักษาคุ้มครองธาตุของเราให้ปลอดภัยในขณะที่เรากำลังสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิและบันทึกบุญให้ใจอยู่ในคลื่นบุญให้ทำความดีได้สำเร็จหรือการโดนคุณไสยที่มีคนทำของใส่จะเล่นงานทำร้ายเราก็ให้ใช้การอธิษฐานขออาวุธจักรพรรดิมาช่วยได้ทำแล้วช่วยได้จริงๆนะคะถ้าเป็นการแก้คุณไสยศาสตร์ดำทั้งหลายนอกจากการอธิษฐานขออาวุธจักรพรรดิมาครอบตัวเราไว้เพื่อรักษาคุ้มครองธาตุของเราให้ปลอดภัยแล้วเราต้องทำควบคู่กันกับการดื่มน้ำมนต์ให้ทำน้ำมนต์ดื่มนะคะดื่มทุกวันพร้อมกับทรงอยู่ในคลื่นบุญและสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิให้ได้ตลอดต่อเนื่องคลื่นพลังบารมีรวมของหลวงปู่และพุทธานุภาพของบทสวดจะช่วยปรับธาตุของเราให้สะอาดธาตุในร่างกายเรา จะค่อยๆสมดุลหายเป็นปกติได้ในที่สุดค่ะการใช้สติที่ตั้งมั่นในการแก้ด้วยพุทธมนต์คือบทพระคาถามหาจักรพรรดิซึ่งมีพุทธคุณอย่างที่สุด ถ้าผู้สวดอธิษฐานจิตนำมาใช้ได้ถูกก็จะเกิดประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม อีกทั้งเป็นประโยชน์ต่อโลกวิญญาณ โอปาติกะ มนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุอย่างไม่มีประมาณ อย่ากลัวโลกวิญญาณนะคะ เพราะโลกวิญญาณได้รับบุญจากเราที่เป็นผู้สวดที่มีทั้งรูปและนาม ดวงวิญญาณเหล่านี้จะคอยช่วยเหลือเราตามกำลังของแต่ละดวงจิตที่มี ถ้าเขามีกำลังมากก็ช่วยเราได้มาก ดวงวิญญาณที่ได้รับการช่วยเหลือจะเป็นมิตรและเป็นบริวารของเรา เพราะเราได้ใช้ความเมตตาช่วยโลกวิญญาณค่ะญาติธรรมและกัลยาณมิตรทุกๆท่านคะ อย่าเพิ่งเชื่อจากการได้ยินได้ฟังมา ต้องลงมือทำก่อน จึงจะรู้คำตอบด้วยตัวเองค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมและกัลยาณมิตรทุกๆท่าน วันนี้ใครๆก็ทำได้ อี พี ที่สาม ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาของทางเชนย่าต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ อนุโมทนาสาธุในบุญค่ะ สาธุ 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 สวัสดีค่ะ
โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนทำอะไรบ้างในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ